มาต่อเรื่อง safety ต่อนะครับ วิชา Cm ข้อใดต่อไปนี้เป็นเหตุการณ์เสี่ยงที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุ ตอบการสวมหมวกนิรภัยขณะทำงานกลางแจ้งในขณะที่ฝนตก สวมหมวกนิรภัยกลางแจ้งตอนฝนตก ข้อใดต่อไปนี้เป็นเหตุการณ์เสี่ยงที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุ ตอบ กและขอ ตอบกข ข้อนี้จำง่ายกข กติดกับขอเลย ตอบกข กิจกรรมใดเป็นการป้องกันอุบัติเหตุที่อาจทำให้ที่อาจจะเกิดขึ้นในการทำงานก่อสร้าง อันนี้ตอบขอคอ อาจจะเกิดในงานอาจจะเกิดขึ้นในการทำงานก่อสร้างตอบขอคอ แต่ถ้าความเสี่ยง เหตุการณ์ความเสี่ยง ตอบกข ถ้าป้องกันตอบขอคอ ป้องกันขอคอ เหตุความความเสี่ยง ถ้าเป็นเหตุการณ์ความเสี่ยง ตอบกข แต่ถ้าเป็นป้องกันอุบัติเหตุตอบขอคอ ข้อใดเกี่ยวข้องกับความปลอดภัย ตอบ โอ เอช เอช เอ โอ เอช เอช เอ เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยจปที่ประจำหน่วยงานก่อสร้างเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการหน่วยใด ตอบกระทรวงมหาดไทย กระทรวงมหาดไทย ข้อนี้ไม่ซ้ำจำเลยมหาดไทย ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับมาตรการด้านความปลอดภัยในงานในหน่วยงานก่อสร้าง ข้อใดไม่ถูกต้องตอบการปิดช่องเปิดที่พื้นด้วยถุงปูนซีเมนต์ที่ใช้แล้ว ปิดช่องเปิดด้วยถุงปูนที่ใช้แล้ว ข้อใดเป็นแนวคิดที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับความปลอดภัย ตอบถูกทุกข้ออีกแล้ว ตอบถูกทุกข้อ ข้อใดเป็นข้อปฏิบัติ ที่ถูกต้องสำหรับความปลอดภัย ในกรณีที่มีช่องเปิดที่พื้นในหน่วยงานก่อสร้าง ตอบถ้าเป็นช่องเปิดที่มีขนาดเล็ก ควรปิดช่องเปิดด้วยวัสดุที่แข็งแรงเช่นแผ่นเหล็กหนา ควรปิดด้วยวัสดุที่แข็งแรงเช่นแผ่นเหล็กหนา ข้อต่อไปอุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลสำหรับคนงานก่อสร้างควรมีคุณสมบัติอย่างไร ตอบได้มาตรฐานตามข้อกำหนดด้านความปลอดภัย ได้มาตรฐานตามข้อกำหนดด้านความปลอดภัย เมื่อมีเพื่อนมาเยี่ยมชมหน่วยงานก่อสร้างอาคารสูงที่ท่านเป็นวิศวกรดูแลอยู่สิ่งใดที่ต้องปฏิบัติ ตอบแจ้งเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบเรื่องความปลอดภัยประจำหน่วยงานให้ดำเนินการต่อไป แจ้งเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบเรื่องหน่วยเรื่องความปลอดภัยประจำหน่วยงานให้ดำเนินการต่อไป ข้อต่อไป การวิเคราะห์อุบัติเหตุในหน่วยงานก่อสร้างเพื่อกำหนดมาตรการป้องกันและแก้ไขควรพิจารณา ตอบ ทุกทุกข้อและตอบพิจารณาทุกประเด็นทั้งข้อ หนึ่ง สอง และ สาม พิจารณาทุกประเด็นทั้งข้อ หนึ่ง สอง และ สาม ข้อความใดตอบนี้เก่าไม่ถูกต้อง ตอบการอบรมพนักงานเรื่องความปลอดภัยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในการป้องกันอุบัติเหตุในสถานที่ก่อสร้าง การอบรมพนักงานเรื่องความปลอดภัยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในการป้องกันอุบัติเหตุในสถานที่ก่อสร้าง ข้อต่อไป อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในหน่วยงานก่อสร้างที่น่าจะเกิดบ่อยครั้งมากคือ ตอบของแหลมทิ่มแทงของตกใส่อุบัติเหตุจากการใช้เครื่องมือเครื่องจักร อุบัติเหตุจากการใช้เครื่องมือเครื่องจักร ข้อต่อไป ข้อใดแสดงถึงความเป็นวิศวกรที่เคารพในสิทธิของผู้อื่น ตอบไม่ก่อสร้างยามวิกาลถึงแม้ผู้อาศัยในพื้นที่ข้างเคียงกับสถานที่ก่อสร้างน้อย ไม่ก่อสร้างในยามวิกาล ข้อใดแสดงถึงความรับผิดชอบต่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพนักงานในงานก่อสร้าง ตอบจ่ายเงินล่วงหน้าให้แก่คนงานก่อสร้างเพื่อไปซื้อ Hard Hat Safety Shoe เป็นเงินก้อนเมื่อเริ่มโครงการ แสดงแสดงถึงความรับผิดชอบต่อความปลอดภัยตอบ จ่ายเงินล่วงหน้าให้คนงานไปซื้อหมวกกับ Safety Shoe หมดแล้วสำหรับเรื่อง Safety ไปต่อกันคลิปหน้านะครับ